ใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่ายอมแล้วนะคะ ยอมแล้ว กุมภาพันธ์ได้ฟังเพลงใหม่แน่นอนนะคะ ถ่าย MV เสร็จแล้วด้วย MV น่ารักมาก พระเอกนางเอกหล่อมาก MV นี้คือแบบเป็น MV ที่แบบ มันร้าวใจมันน่ารักมากๆ ชื่อเพลงว่ายอมแล้วนะคะทุกคน ใครที่คิดถึงเพลงใหม่ๆนะจ๊ะ ฝากด้วยนะ เอาไว้เต้นใน TikTok มีท่าน่ารักน่ารักด้วยค่ะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปดูแสนดีก็อยู่กับป้าอยู่กับป้านะคะ เดี๋ยววันนี้แม่กับพ่อออกไปข้างนอกกัน วันนี้ออกมานั่งข้างนอกลมดีนะ แต่ว่าในกรุงเทพคือได้ข่าวว่าวันนี้ ในกรุงเทพคือเป็นเขตที่แดงที่สุดเลยนะ PM อ่ะ แล้วก็ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือสีส้ม สีส้มก็อยู่ในระยะที่แบบก็มี PM นะ แล้วก็มีจังหวัดอะไรนะ ชุมพรปะชุมพรสีเขียวอยู่ที่เดียว <laughs> อากาศดี กรุงเทพนี่หนักเลยอะ มองไปนี่คือไม่เห็นตึกเลยอะ ขอบคุณค่ะ พี่เปากินข้าวยังเที่ยงนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ ขอบคุณคุณพี่เพนนีนะคะ Happy New Year ครับ วันนี้แม่หัวกลมมาก แม่หัวกลมกลม อยู่ชุมพรยินดีด้วยชุมพร เมื่อเช้าหนูดูข่าวน่าจะเป็นจังหวัดชุมพรมั้งที่แบบPM ไม่มีนะคะ ประมาณ20 23อ่ะ ก็ถือว่าอยู่ในเขตที่แบบสีเขียวอ่ะ โอเคเลย งั้นเราต้องไปเที่ยวชุมพรกันซะแล้ว ชุมพรอากาศดี ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ จากเจียงใหม่เจ้า สวัสดีนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณพี่มนด้วย พี่มนให้อะไรมา โกโกวาเหรอ ขนมโกโกวาเหรอ อู้ เฮลิคอปเตอร์ มาพิษณุโลกไม่เจอกันเลย <laughs> คนเยอะ คนเยอะค่ะ วันเขาดาว สวัสดีคุณแอปเปิลคุณแอปเปิลสวัสดีครับ คิดถึงนะ 2025 แล้ว น่ารักข้ามปีกันเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณนะคะ love you ค่ะ ดีใจที่ได้เจอ ใน TikTok ถ้ามีโอกาสได้เจอตัวจริงกันบ้างนะ ขอบคุณหัวใจฝั่งนี้ด้วยนะคะ ร้องเพลงใหม่ให้ฟังดีกว่า ว่างๆ แอบสบตานิดนึง ให้เธอตะลึงนิดหน่อย อ่อยเธอเล็กน้อยชะม้อยชะไม้ชายตา อยากทำความรู้จัก อยากจะบอกว่าชอบนะ ใจมันเต้นทุกครา เวลาได้ใกล้เธอ มองต่อได้ไหมสักพักก็เธอน่ารักกันตานไว้เธอมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้ แค่เพียงที่ยกมุมปากและมุบขยับท่าทีทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวาย โอ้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 ยก็มองอีกหน่อยคะแนนเต็มร้อยฉันให้พันได้เจอแบบนี้มองได้ทั้งวันจมูกเป็นสันฟันขาวขาวเส้นผมก็มันดำดกอกเธอก็แน่นไอ้ยายอมแล้วหัวใจเต้นรัวยิ่งกว่ากลองยาวยอมแล้ว ยอมให้เธอคนเดียว เอ๊ะมีใครรับของหรือยังนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามีใครรับของหรือยัง อ่ะ ไปแล้ว เฮ้ยคุณพ่อแว้นมาแล้ว คุณพ่อแว้นมาเลย สวัสดีค่ะฝากด้วยนะกุมภาพันธ์นะจ๊ะสำหรับเพลงยอมแล้วนะคะ ยอมแล้ว
ทำไม
ไลฟ์
ไม่ไลฟ์ในบ้าน
<laughs> เย็นดีออกมานั่งข้างนอก ไปเลยไหม
เราเปลี่ยนกางเกง
โอเคอ้าวแล้วเมื่อวาน เพิ่งล้างไปอันนี้ล้างข้างในด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมเขาว่าเอารถที่เราไปล้างไม่ไหวแล้วเหม็น
อ๋อเหม็นนม
เหม็นเหม็นตัวใช่
เฮ้ย ไม่ใช
เห่ม็นเหมือนกลิ่นอับอับเหงื่อเหงื่อไงมั้ง
<laughs> เหมือนรองเท้าอ่ะ
อืมเขาก็เลยเอาไปล้าง
อืม สวัสดีครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยกินอะไรดีนะคิดไม่ออก ว่าจะกินอะไรดี ฟังพี่เปาร้องเพลงคิดถึงหน้าเวทีเลย ไว้เจอกันนะงานแม่ก็เริ่มมาเป็นปกติแหละตอนนี้ก็คืองานแบบเริ่มเข้ามา แบบงานคอนเสิร์ตงานถ่ายโอ้ยงานถ่ายรายการอะไรเงี้ย ไว้เจอกันบ้างนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คิดถึงหน้าเวทีใช่ไหมล่ะเอาไว้เจอกันนะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะมีงานที่ แถวอะไรนะ บางใหญ่เสร็จแล้วก็ไปที่ในกรุงเทพ ส่วนใหญ่เดือนนี้จะเป็นงานภายในซะส่วนใหญ่นะคะงานเลี้ยงภายในก็ยังอยู่ในช่วงแบบปีใหม่อยู่นะบางที่ก็เพิ่งจะจัดเป็นแบบ ต้นปีอะไรเงี้ยปีใหม่อะไรเงี้ยนะคะ พี่แปม อ๋อสวัสดีค่ะ พี่แปม FC เปา ใช่ไหม รูปมันเล็กมากเลย <laughs> นี่คือมองดู มองไอ้นี่อยู่มองโปรไฟล์ รักรักรักขอคนละหนึ่งเมนูค่ะอาหารเที่ยง กับข้าวเที่ยงวันนี้จะกินอะไรดีนะขอคนละหนึ่งเมนู กินอะไรดีนะ อยากกินส้มตำผลไม้มากเลยตอนเนี้ย แต่เอิร์ธไม่ชอบกิน มาชลบุรีบอกนะได้เลยแต่ส่วนใหญ่เดือนนี้จะเป็นงานภายในไงก็เลยแบบว่า จะเป็นแบบงานปิดอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีงานโอเพนงานฟรีคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันนะคะ ส้มตำเหรออยากกินอยู่นะ ทำไมผู้ชายไม่ค่อยชอบกินส้มตำอ่ะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบกินส้มตำ การเลี้ยงลูกโดยรวมเหรอสนุกดีค่ะสนุกดีก็ตั้งแต่ได้พี่พานมาคือพี่พานเขาก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องเนาะเราก็รู้สึกอุ่นใจนะเหมือนแบบมีผู้ใหญ่คอยแบบให้คำแนะนำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยแบบเราจะได้ไม่รู้สึกแบบเก้ๆกังๆอะไรเงี้ย บางทีเราทำกันเองเราก็จะแบบ ไม่มีประสบการณ์ไงแต่พอมีคนที่มีประสบการณ์มาช่วยอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังแบบอ่อนเพลียเพราะว่าเราก็ต้องตื่นขึ้นมาปั๊มนมทุก3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ไหมคะ ไปแสนดีรอแล้วค่ะ <laughs> เหมือนมาก <laughs> โอเคไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยมาไลฟ์กันใหม่กลับมาแสนดีก็คงตื่นพอดีนะคะ กินข้าวก่อนนะน้องหลับน้องหลับน้องกินนมนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่